คนลาวผู้น่าสงสารทุกคนค่ะ ไร้ที่พึ่งหนทางอื่นจริงๆ ตอนนี้เจอปัญหาหนักทางตันแล้วจ้ะทุกคนค่ะ หลังจากที่สร้างกระแสปั่นเงินกีบนะทุกคน อัปเดตเกรดราคาตามอำเภอใจชอบค่ะ ล่าสุดทุกคนค่ะ เอาจริงๆเลยนะคะ มีข่าวแว่วๆมาค่ะทุกคน ตลาดมืดนะคะในลาวตอนนี้นะทุกคน เอาจริงๆเลยนะ จะ 1,000 บาทจะแตะ 1 ล้านกีบแล้วจ้า พี่น้องเอ้ย เฮ้ย คนลาวผู้น่าสงสารนะคะพี่น้องคะ ถึงทางตันไร้ที่พึ่งนะคะ หลังจากปั่นกระแสทุกคน เงินกีบแบนเงินบาททำให้เงินตกต่ำมากแล้ว ราคาสินค้านะทุกคน ราคาข้าว ราคาข้าวของอะไรทุกอย่างในลาวคือแพงมากพี่น้องค่ะ เอาจริงๆเลยนะ เรื่องลาวจะเป็นแนวใดค่ะ เดี๋ยวเฮามาชมมาฟังนำกันจ้า ก่อนอื่นนะคะ แพรวาต้องขอกราบงามๆเลยสวัสดีนะคะ พี่ๆ FC ทางฝั่งไทยด้วยนะคะ แล้วก็กราบสวัสดีพี่ๆ FC ทางฝั่งลาว แล้วก็ทางต่างประเทศนำเด้อจ้ะ ที่เข้ามาติดตามฮับชมฮับฟังแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมจ้า พี่น้องคะ ตอนนี้นะคะ กระแสตอนนี้ยังไม่ไปไหนทั้งนั้นค่ะทุกคน อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งหน่ายค่ะ คนลาวหลายๆคนนะทุกคน หลังจากที่หวังนะ อยากจะให้เศรษฐกิจในลาวเนี่ยดีนะทุกคน แต่หากรู้หรือไม่ ลาวเรายิ่งเจอทางตันนะทุกคน เอาจริงๆเลย จะได้เป็นเศรษฐีในอีกไม่กี่วันกี่เดือนข้างหน้านี้แล้วจ้า เพราะว่าอะไรคะ 1,000 บาททุกคนค่ะ 1,000 บาท จะแตะ 1 ล้านกีบแล้วจ้านะคะทุกคน เอาจริงๆนะเลย เพราะว่ากำลังเริ่มมีข่าวแล้วทุกคน จะดีใจกับเศรษฐีใหม่คนลาวเราหลายๆคนนะคะพี่น้องค่ะ คืออย่างที่คนไทยพูดไม่มีผิดเลยทุกคน เอาจริงๆนะ เราจะไปอันเนี้ยคือคอมเมนต์แล้วรู้เลยนะคะ นักธุรกิจในลาวหลายๆคนเนี่ย ที่เป็นคนไทยเนี่ย เขาก็เริ่มแล้ว เขาบอกว่านะคะทุกคน 1 ล้านกีบนะ เท่ากับ คือ 1,000 กีบอะ เท่ากับ 1 บาท การรณรงค์แบนเงินบาทไม่ได้ช่วยนะทุกคนแถมสินค้าข้าวของเครื่องใช้ ทุกอย่างในลาวนี่แพงขึ้นนะทุกคนค่ะเชื่อไหมคะมันแพงขึ้นจริงๆนะคิดดูว่า ผงชูรสนะคะหรือว่าผงชูรสหรือว่าแป้งนัวเนี่ย จากที่60 50ก็แตะขึ้นไปแล้ว70กว่า80กว่า โอ้โหพี่น้องค่ะเอาจริงๆเลยน้ำมันเนี่ยจากที่ เราขายในเรทที่ปกตินะคะในเรทที่ในราคาที่ปกติ ที่เราคิดว่ามันแพงแล้วนะ เพื่อนเพิ่งจะไปซื้อมาไม่กี่วันนี้เองทุกคนคะ <laughs> ตอนที่มีกระแสปั่นเรทเงินน่ะเพื่อนเขาไปซื้อนะทุกคนน้ำมันน่ะ10 ลิตร ไปแล้ว ประมาณกี่แสนอะ หลายแสนเลยนะ ก็ประมาณเกือบพันน่ะทุกคนค่ะคิดดู คือ มันไม่ไหวอะ เอาจริงๆเนี่ย เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นจากพี่ๆคนไทยนะคะคือเขาบอกว่า เร่ง ความล้มละลายเร็วขึ้น ลาวด้อยค่าเงินบาท แต่สุดท้ายยิ่งทำให้เงินกีบในลาวเฟ้อกว่าเดิมนะคะเซฟต่อไปพี่น้องชาวลาว การท่องเที่ยวในลาวก็จะจบลงเช่นกันเพราะว่าเราไม่สร้างความน่าเชื่อถือให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวนะคะพี่น้องค่ะ สูงต่ำอยู่ที่ทำตัวดีชั่วอยู่ที่ตัวทำการศึกษาสำคัญที่สุด ได้โปรด ต่อไปก็อย่ามาโทษคนไทยและเงินบาทไทยอีกก็แล้วกัน เฮ้ยทุกคนจริงๆเราเห็นได้ชัดเลยนะคะเนี่ย เงินก็อ่อนค่านะคะคนก็หมดราคานะคะพี่น้องค่ะเอาจริงๆใช่เพราะว่าเรามาปั่นกระแสเรามาสร้างกันเองอยากให้ทุกคนนะเลิกค่ะแล้วก็ออกมาคิด เฉพาะคนลาวที่กดเรทราคานะ ให้ออกมาคิดคำหนึ่งว่าสิ่งที่คุณทำมันถูกหรือยังจริงอยู่ว่าอย่างที่พูดไปหลายๆคลิปหลายๆเรื่องราวเลยจริงว่าการที่เราจะเซฟใช้เงินกีบอยู่ในลาวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีแต่เราไม่ควรจะไปด้อยค่าเงินประเทศอื่นทุกคนขาเหมือนกับว่าเราด้อยค่าเงินประเทศอื่นเลยนะเราสั่งแบนเรากดเรทราคาให้เขาเท่านั้นเท่านี้มันทำให้เราว่า ให้เรามองว่าเฮ้ยแสดงว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี้ยมันเป็นเพราะเงินตราต่างประเทศหรอ มันไม่ได้เป็นเพราะ เศรษฐกิจของเราเราย่ำแย่หรือว่าเศรษฐกิจของเราเราไม่ดีหรอแต่เรากลับไปโทษเงินตราต่างประเทศนี่คือเหตุผลที่ ทำให้เรายิ่งรู้สึกว่าเรา ไม่มีอะไรดีเลย พี่น้องค่ะนะคะเนาะเนี่ย เพราะว่าแถมค่าไฟในลาวพุ่งสูงมากเพราะไทย เป็นคนจัดส่งเห็นไหมล่ะคะทุกคนค่ะมันไม่ได้ส่งผลดีให้เราเลยเราคิดว่าเราดีแล้วการที่เราจะแบนอะไรแต่หากรู้หรือไม่สินค้าราคาอะไรต่างๆเนี่ยเป็น สินค้าที่เรานำเข้าจากประเทศไทยโดยตรงโดยแท้เลยเราซื้อเยอะเราอะไรเยอะไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินข้าวของเครื่องใช้แม้แต่อะไร ทุกอย่างเลยเครื่องใช้ในครัวเรือนนะคะพี่น้องค่ะเนาะเนี่ย เดี๋ยวมาแพรวาจะอ่าน ความคิดเห็นนะคะคอมเมนต์จากพี่ๆคนไทยให้ฟังนะคะ โอ้โห เห็นและสะเทือนใจนะคะเขาบอกว่าไฟฟ้าในลาวแต่ ลาวได้ซื้อจากไทยแล้วยังคิดค่าไฟฟ้าจากไทยอีกคนส่วนใหญ่ยังคิดว่าไฟฟ้าเป็นของตัวเองแต่หากรู้หรือไม่ว่า ไฟฟ้าในลาวเจ้าของบริษัท จากไทย ฟังไว้นะทุกคนนะคะ และข้อนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากอ่านและสะเทือนใจเมื่อไหร่คนลาวจะเข้าใจแล้วจะรู้ว่าการที่เรามาสั่งแบนสินค้าแล้วการที่ทำแบบนี้มันยิ่งจะทำให้เศรษฐกิจเราแย่ลงกว่าเดิมเพราะว่าเรารู้เลยว่าความจำเป็นและเหตุผลจำลองเงินในส่วนกลางคลังของเราเราไม่มีและหากรู้หรือไม่ว่าเราเป็นหนี้ ต่างประเทศเยอะมากนะทุกคนเนี่ย คอมเมนต์ท่านนี้นะทุกคนคอมเมนต์ท่านนี้บอกว่าเพราะไทยจำกัดส่งให้เอาไทยอีกแล้วค่าเงินก็ไทยอีก คือทุกคนค่ะเวลาที่เกิดประเด็นดราม่าอะไร คนลาวมักจะพูดถึงไทยก่อนเสมอเลยโดยที่ไม่คำนึงเลยว่าเหตุในมูลความเป็นจริงสินค้าแพงก็โทษว่าไทย เงินกีบเฟ้อก็โทษให้ไทยทุกอย่างคือโทษให้ไทยหมดเลยเราไม่คิดคำนึงเลยหรอว่า หลักๆแล้วเหตุปัจจัยมันเกิดจากอะไรโดยเฉพาะการที่เราไม่อัปเดตราคาในขณะนี้การท่องเที่ยวเพิ่งจะเริ่มขึ้น ระหว่างไทยลาวรถไฟใช่ไหมคะแต่มีการอัปเดตราคาปรับขึ้นลงกันเองตามอำเภอใจโน่นนี่นั่นลาวเป็นประเทศแรกที่กำหนดราคา เงินตราต่างประเทศด้วยอัปเกรดแลกได้เองขนาดนี้หรอ ชูป้ายเขียนไว้แบบนั้น มันเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วหรอ อันนี้คืออยากให้เราคิดและคำนวณนะคะพี่น้องคะ จริงๆ เลยขอพูดอีกเหมือนเดิมนะทุกคน พูดแล้วพูดอีกว่าการที่เรารณรงค์ใช้เงินกีบในประเทศนั้นๆ น่ะ เป็นสิ่งที่ดีมาก แต่สิ่งที่ไม่ควรคือเราต้องคิดคำนึงให้มากขึ้น เราอย่าได้คิดว่าสิ่งที่เราทำมันถูกเสมอไปนะคะพี่น้องคะ โดยเฉพาะคำพูดของแพรวา แพรวาก็ยังไม่เคยคิดเลยว่ามันถูกเสมอไป อาจจะมีคำพูดที่ผิดมาก ผิดน้อย หรือว่าไม่ผิดเลย ก็ต้องขอโทษขออภัย ณ ที่นี้ด้วยนะคะพี่น้องคะ โอเคค่ะ พี่ๆ FC ค่ะ ฮับชมฮับฟังแล้วมีความคิดเห็นกันแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวานำเด้อจ้า ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังจ้า ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆ FC ทางฝั่งไทย ฝั่งลาว และก็ทางต่างประเทศด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ